สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็พบกับสอง Panpasa Channel มื้อนี้เนาะค่ะหนูก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งค่ะ ไปตามติดชีวิตหนึ่งวันของคุณพ่อเนาะค่ะว่าเลาเฮ็ดอิหยังแหน่ค่ะ ท่านผู้ชมไปเบิ่งกันได้เลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่พ่อได้ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยเนาะค่ะก็จะมาปล่อยไก่แล้วก็เอาควายออกไปล่ามกันเนาะค่ะ น้องดวงจันทร์เพิ่นก็อยากออกมาแล้วค่ะ คอกนี้ก็จะมีควายอยู่สองตัวค่ะ มีแม่สวยแล้วก็ลูกสาวน้อยของเขาเนาะค่ะน้องดาวพระศุกร์ ออกมาแล้วเนาะค่ะน้องดาวพระศุกร์ค่ะ วัยเก้าเดือน ตาแต้มแก้มจ้ำมักกล้องจักหน่อยค่ะ เป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านค่ะ คอกนี้จะเป็นคอกน้องดวงจันทร์ค่ะ เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อโก้จากทองแดงฟาร์มหลานสาวปานสุดินค่ะ ตอนนี้พ่อก็กำลังจะเอาควายออกไปล่ามไว้สวนให้เขาเล็มหญ้าเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปสอบถามพ่อเบิ่งค่ะว่าควายแต่ละตัวนิสัยส่วนตัวเขาเป็นจั่งใดค่ะ
ตัวนี้ชื่อว่าหยังพ่อ
แม่สวย
แม่สวยเนาะค่ะควายตัวนี้
แม่ เข้าแม่รัก แม่รักของกวัก
ตัวนี้ก็เป็น แม่หลักของคอกเลยเนาะค่ะเป็น
อืม
แม่ของน้องดาวพระศุกร์ค่ะ กับน้องดวงจันทร์พู้นค่ะเพิ่น เล็มหญ้าอยู่ทางพู้นเนาะค่ะน้องดวงจันทร์ นิสัยส่วนตัวเขาเป็นจั่งใดพ่อแม่สวย
แม่สวยเชื่อง เชื่องกินยาจุกินยาดี ยาดีเชื่อง รู้จักความเสียกเป็นตกเป็น ไถนาก็เป็น ไถนาก็เป็นเป็นค่อยมีประสบการณ์ ไถนาเป็น ในอดีตเขาเคย เฮ็ดนาให้เจ้าของกินหมดแล้ว
อืม ตอนนี้เขาอายุได้จักปีแล้วพ่อ
อายุ ประมาณสิบสามปี
สิบสามปี ตอนนี้ท้องอยู่เนาะ
เขาได้สิบ เขาได้สิบลูกแล้วของเงินไทย
อืม ตอนนี้ท้องเงินอุทัยอยู่เนาะค่ะ
เงินไทย
ได้เจ็ดเดือนแล้วเนาะค่ะ ได้ยินพ่อเลาเว้า
คือเราประสู
ดาวพระศุกร์ เลี้ยงยากบ่
ยังไงกินเก่งเล่มหญ้าดีกินตำเล่มหญ้า ตำรถเที่ยวหมดแล้ว
อืม
เล่มหญ้าตำ เครื่องตัดหญ้า หญ้าแปลนกินหญ้าดี หญ้าน้อย
อันนี้ก็เป็นควายอีกตัวเนาะค่ะ ของคอกเรา ชื่อว่าหยังพ่อ
แม่สาวดวงจันทร์
แม่สาวดวงจันทร์ค่ะ
ลูกแม่สวย
ลูกแม่สวย
สวยที่สาวสาวประสุกสาวน้องสาวประสุก อันนี้อายุเพิ่นยี่สิบสองเดือน
ยี่สิบสองเดือนแล้วนะคะ
ยี่สิบสองเดือน สองเดือน
เลี้ยงยากบ่พ่อควายตัวนี้
เลี้ยงง่ายเนื้อหนังเต็มอ้วนตลอด ถ้าเกิดว่าท่าน ผอมจักเทีย
ค่ะ
ท่านผอมจักเทียกินหาดีจะเลี้ยงเก่ง
ค่ะ อันนี้เป็น
นิสัยส่วนตัวอยากชอบ
น้องดวงจันทร์
กลัวลมกลัวฟ้าขนองจักหน่อยนึง ว่าไงเลย
<laughs>
มีลมฟ้าลมฝนมาฟ้าขนอง อยู่ในคอกก็อยู่ว่าอยากเป็นหมดละมัน ย่านฟ้าย่านลมเลยผู้ พอแยกคอก เพิ่นบ่อยู่กับแม่ให้แม่เพิ่นอยู่กับน้อง แม่เพิ่นอยู่กับน้องก็เลยแยกคอกเพิ่นออกมาเพิ่นอยู่ผู้เดียว เพิ่นนั่นเวลา ฝนตกฟ้าห้องฟ้าขนองลมแรงแน่ที่มันชอบจะกลัวฝน ต้องให้เขาเป็นเพื่อนเป็นหมู่เพิ่นพู้นแหล้ว ฟ้าอ่อนฝนอ่อนเพิ่นจังใจดี
ค่ะ ตอนนี้พ่อก็ได้เอาควายทั้งสามตัวเนาะค่ะ มาไว้ที่สวนเนาะค่ะ ให้ เขาได้เล็มหญ้ายามมื้อเช้าเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปถามพ่อเบิ่งเนาะค่ะ ว่าพ่อจะพาท่านผู้ชมไปไสต่อเนาะค่ะ สิพาท่านผู้ชมไปไสต่อพ่อ
ก็ปิดสวนไว้ ไปรอหน้า พยายามตรง หน้าพยายามตรงหน้ามันมีน้ำหัวบ่ มีน้ำหัวน้ำขาดว่าฝนตกบ่ขึ้นแห้งเลย
อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าของหมู่บ้านเราเองค่ะ บ้านหนองโน หมู่แปด ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ บรรยากาศอีสานบ้านเราค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้หนูก็ได้มาเบิ่งโต่งกับพ่อค่ะ มีปู มีปลาดุกน้อยพอได้ป่นอยู่ค่ะ กุ้งเต้นพอได้ตำยามมื้อเช้าแล้วคาบอยู่ค่ะ
ปีนี้เฮ็ดข้าวหยังพ่อ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพันเตี้ย เหนียวพันเตี้ย พันกับเตี้ยซื้อมาไหมซื้อมานำกับสามี มีบ้านโน่นบ้านโน่นปลาผาบ้านโน่นไง เห็นว่าเขามันงามก็เลยขอสิบ้านเพิ่นมา
เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยเนาะค่ะ
เขาเหนียวเขาเหนียวมันเตี้ย
มันก็สิบ่สูง เนาะค่ะ เวลาออกรวงหยังมันก็งามเนาะค่ะ แล้วก็บ่ล้มก็สิได้ผลผลิตหลายกว่าพวกที่เป็นต้นสูงสูงใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ มันก็สิล้ม
เตี้ยในตะกร้า ให้บุญ หลายปีนี่เขางามครับ ตะกร้างามครับเลยนะ
หลังจากไปยามตงมาแล้วค่ะ พ่อเลาก็เลยให้เลือกเบิ่งค่ะว่าตัวใด อ่า พอสิเฮ็ดกินได้ ถ้าอันใดน้อยบ่พอจะเฮ็ดกินได้ก็สิเอาไปปล่อยไว้สระอยู่สวนค่ะ ไปกันเลย ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าสวนของเราเองค่ะท่านผู้ชม ท่านใดอยากแวะเข้ามาเบิ่งควายงามเนาะค่ะก็สามารถเข้ามาได้ค่ะ ถ้ามาจากตัวอำเภอเกษตรวิสัยคอกจะอยู่ฝั่งขวามือ ถ้ามาจากตัวอำเภอวาปีปทุมคอกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวตอนสายสายแม่ก็จะเป็นคนเอาควายมาไว้ในคอกค่ะ แล้วก็ช่วงแลงแลงสี่โมงห้าโมงแลงก็จะเอาควายเข้าไปไว้ นอนอยู่ในคอกอยู่บ้านเนาะค่ะ ตอนนี้พ่อก็ได้เอาปลาตัวน้อยน้อยบ่พอสิเฮ็ดกินได้มาปล่อยลงสระไว้เนาะค่ะให้เขาใหญ่ ต่อมาก็สิเกลี่ยไก่เนาะค่ะ เอาน้ำผสมใส่รำจักหน่อย แล้วก็ล้างยาง ล้อรถออกค่ะ เอารำใส่ให้ไก่ได้กินอิ่มพู้นล่ะค่ะ ญาดกันว่าซั้น
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้พ่อก็ได้เอาควายไปล่าม ไปเลาะเบิ่งนา ไปปล่อยปลา ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปพ่อก็สิกินข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ ตามกันไปเบิ่งค่ะว่าพ่อเลาได้หยังกิน ตามกันไปเลยค่ะ
ได้หยังกินน้อพ่อ
พยายามกุ้งมาเต้านะเลยได้มาตำก็ได้แล้วง่าย มันก็บอกเจียคืน บัก ตัวฝักเงา ปิ่งมันไว้ตั้งเมื่อคืนก่อน กินบ่เบิด
มีฮอดปิ้งกบเนาะค่ะ
ครบกว่ากุ้งน้อยๆ
ตอนนี้พ่อก็ได้กินข้าวเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็สิได้เข้าไปทำงานในตัวอำเภอวาปีปทุม เปิดร้านตัดผมเป็นของเจ้าของเองค่ะ นอกจากเราจะเลี้ยงควายงามแล้ว เราก็ยังมีร้านตัดผมเป็นของเจ้าของค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดค่ะ ที่แวะเข้ามาในตัวอำเภอวาปี ก็สามารถไปใช้บริการได้ค่ะ ชื่อร้านพรบาร์เบอร์ พิกัดร้านตรงข้ามเทศบาลเก่า หรือว่าจะโทรสอบถามได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม หก เก้า สาม สาม ค่ะ เบอร์ช่างพร อย่าลืมไปใช้บริการกันนะคะ
ถอยรถออกมาแล้วค่ะ เสื้อเขียวกระเป๋าแดงคู่ใจเพิ่น ไปหมานๆเด้อพ่อเฮงๆปังๆรวยๆมื้อนี้ บรรยากาศหน้าร้านตัดผมของพ่อค่ะ มีลูกค้านั่งรออยู่สามคน มีน้องนักเรียนผู้หนึ่งค่ะกำลังตัดอยู่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้สอบครูเพิ่นก็ตรวจทรงผมน้องก็เลยได้มาตัดผม พ่อก็ตัดผมมาได้ยี่สิบเก้าปีแล้วเนาะค่ะ ก็โดนเติบ หนูเกิดมาก็เห็นพ่อตัดผมเลยค่ะ แต่กี้ไปเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะค่ะ สิบเจ็ดปี มาเปิดร้านเป็นของเจ้าของก็หางก็ได้สิบสองปีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เลิกดึกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม สองทุ่มกว่า ยืนเบิดมื้อบ่ได้กินฮอดข้าวค่ะ ลูกค้าหลาย กลับมาบ้านลูกสาวก็เลยเฮ็ดผัดกะเพราปลาหมึกไว้ท่ากับทอดไข่ดาว ลูกสาวมาบ้านก็สิกินหลายจักหน่อย สุดท้ายนี้หนูก็ขอขอบคุณคุณพ่อพรที่ให้หนูได้ถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคุณพ่อให้ทุกๆท่านได้รับชม ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำบ้านหนองโน ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณร้านตัดผมพรบาร์เบอร์ ขอบคุณเสียงพิณม่วนๆจากช่องท่องเบรกทับถนน ขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม อีกทางอาจารย์วินัยแสงกา อาจารย์ประจำวิชาศิลปะการพูดให้สัมฤทธิ์ผล ที่ได้ถ่ายทอดความรู้และเทคนิคต่างๆให้กับหนู สำหรับมื้อนี้หนูก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ